โซเชียลจับตามองนะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะเลิกรากับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสาวแมทภีรนีย์ครับล่าสุดนะครับสงสัยว่าเอ๊หรือจะมีหนุ่มคนใหม่แล้วหรือไม่ครับภาพของเธอนะคุณแมทภีรนีย์เนี่ยควงหนุ่มปริศนาไปเที่ยวหัวหินหรือเปล่านี่ครับคือสำหรับนางเอกสาวอย่างแมทภีรนีย์คงไทยนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเธอเป็นสาวโสดและเธอแซ่บครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมีการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลหัวหินนะครับสวมบิกินี่อวดหุ่นสุดแซ่บด้วยครับปรากฏว่าล่าสุดครับทางเพจข่าวบันเทิงช่องแปดเนี่ยเขาเปิดภาพสุด exclusive ครับพิธีกรเนี่ยมีการเล่าบอกว่า คือแมทภีรนีย์เนี่ย ไปเที่ยวหัวหินแล้วมีคนไปถ่ายภาพมาครับเป็นภาพไปเดินตลาดตอนกลางคืน กับผู้ชายคนหนึ่ง และได้บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเราไม่ได้ฟันธงว่าเป็นใคร อาจจะเป็นเพื่อนที่ไปด้วยกัน ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะมีความสนิทกันประมาณหนึ่ง อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่แปลกและไม่ผิดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมทภีรนีย์โสดอยู่ครับพอโสดเนี่ยชีวิตก็เหมือนดีขึ้นเมื่อก่อนนี้เนี่ยจะมีเรื่องดราม่าของเธอเนี่ยตลอดถ้าใครตามข่าวก็จะทราบแฟนคลับบางคนเนี่ยดูเหมือนอาจจะไม่ถูกใจครับแต่พอตอนนี้เนี่ยโสดแล้วแมทก็ดูมีความสุขไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อย่างมีความสุขนั่นเองนี่ก็มันมีการปรากฏภาพออกมานะคุณผู้ชมครับก็คือเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการเดินตลาดนัดตอนกลางคืนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครนะนะครับอาจจะเป็นเพื่อนที่ไปด้วยกันหรือเปล่านะครับแต่ก็ดูมีความสนิทสนมกันประมาณหนึ่งกับสาวแมทนั่นแหละก็มีภาพออกมานะครับทางข่าวบันเทิงช่องแปดเนี่ยเขามานำเสนอครับก็ต้องขอบคุณเครดิตจากบันเทิงช่องแปดด้วยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอสาวแมทออกมา confirm และยืนยันเรื่องนี้ครับ